ข้างหน้าคือแก่งใหม่ ที่เราจะลุยกันไปแล้ว ไปค่ะ ลุย
เนี่ยเขาเนี่ย
ไม่ใช่ช้อปปิ้ง เราคิดถึงลำฟ้านี้มากเลย ดูสิ เอาลำฟ้านี้ทำให้เราไม่ล่มมาตลอดทาง
ตำกันนานเลยตำกันทั้งตลอดทาง
ใช่
ไอ้นี่เบาแล้ววันนั้น
จากลำฟ้าเราก็มาเป็นแดงน้อง โหฟ้าขึ้นหน้าหลังเลยกล้องพี่วุฒิ
นี่ปิดอยู่เนี่ย
ข้างหน้าอาจจะชัดก็ได้ เพียงแต่จอมันอาจจะไม่ค่อยเห็น ไป
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น
บอกคุณแม่ไม่มาแล้ว
นี่ปีหน้าแจงจะมาอีกเหรอ ไม่คิดจะไปเที่ยวที่อื่นบ้างเหรอ
ต้องเปลี่ยนคนเที่ยวพี่
อะไรนะ
ต้องแปลด้วยเหรอ ถึงกล้องตัวของอเนกจะอัดเสียงไม่ได้แต่ iPhone พี่ได้ยินชัดเจนนะจ๊ะ
พี่ก็กำลังอัดอยู่ด้วย
อัดอยู่พอดีจ้า ลุยจ้าลุยจ้า
เราไม่ลง
แก่งใหม่ไม่ได้ลง
เดินตรงไหน
เดินข้างๆนี่แหละแก่งใหม่ไม่ได้ลง เดินสองรอบ เดินล้อข้างอ่ะ ไป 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 อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว
ไม่พายเลยเอาแต่เสียง
เอาต้องพายด้วยเหรอ
เดี๋ยวรู้ไม่พายเอาแต่เสียงพาย
แม่งหันมาแม่งไม่พายเลยอ้าวอ้าวอย่างเดียวเลย